สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้เราจะมาทำเมี่ยงคำกันนะคะมะพร้าวเมี่ยงคำนะคะ เป็นมะพร้าวนะคะ มะพร้าวที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม สนใจการหั่นมะพร้าวก็เข้าไปดูได้นะคะ ในครัวนิชานันท์นะคะ ตอนนี้เราจะมาคั่วมะพร้าวกันค่ะ นะคะ คั่วมะพร้าวให้เกิดความหอมนะคะ เปิดไฟกลางนะคะ ใส่มะพร้าวลงไปนะคะคุณผู้ชม ซอยละเอียดนะคะ ต้องซอยละเอียดค่ะ ถึงจะดีค่ะ นะคะทำใหม่ๆแล้วมันจะหอมค่ะคุณผู้ชม ลองทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ทำกินเองนะคะ อร่อย อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็ทำอาหารกินเองนะคะ สะอาดและปลอดภัย นะคะ และที่สำคัญนะคะ ประหยัดค่ะ <laughs> ยุคนี้ต้องประหยัดทุกอย่างค่ะ นะคะ เงินทองหายากนะคะ เอาละค่ะ เราใส่ไปแล้วนะคะ ดูนะคะ ชัดๆนะคะ คุณผู้ชม คั่วค่ะ ให้เหลืองนะคะ ให้มะพร้าวเนี่ยเหลือง นะคะ ไฟกลางนะคะ ไม่ต้องแรงมาก มะพร้าวเราต้องเอาไปผึ่งแดดหน่อยนะคะ เพื่อไล่น้ำออกนะคะ จะได้คั่วง่ายค่ะ นะคะ คั่วให้เกิดความเหลืองนะคะ ทำไม่ยากแต่มันมีหลายขั้นตอนเท่านั้นเอง เราทำมะพร้าวเองเนี่ยมันจะหอมแล้วก็อร่อย ทำใหม่ๆนะคะ แล้วก็กินค่ะ ค่ะ เมี่ยงคำเนี่ยไม่ยากหรอกค่ะ แต่ว่ามันมีหลายขั้นตอนค่ะ ค่ะ ตอนนี้มะพร้าวของเราเริ่มร้อนแล้วนะคะ คุณผู้ชม เริ่มมีไอร้อนแล้วค่ะ อันนี้คั่วไปเรื่อยๆนะคะ เราต้องคนอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณผู้ชม ไม่งั้นจะเกิดความไหม้ เดี๋ยวเหลืองไม่เท่ากันนะคะ ต้องให้เป็นเหลืองทองนะคะ หรือว่าถ้าใครชอบเกรียมๆก็แก่ๆนิดก็ได้ค่ะ นะคะ ให้แก่ไว้สักนิดหนึ่งได้ เอาเป็นว่าเราชอบกรอบขนาดไหนเราก็คั่วไปให้เป็นอย่างที่เรา ต้องการนะคะ อย่างที่เราต้องการ นะคะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ คุณผู้ชม มีหลายขั้นตอนหน่อยเท่านั้นเอง ยากลำบากตอนนี้ แล้วก็เป็นงานที่ต้อง กระจุกกระจิก <laughs> ต้องขยันหน่อยนะคะ จะได้กินอร่อยค่ะ ขยันหน่อยเราก็จะได้กินอาหารที่อร่อย เมี่ยงคำนี่ถือเป็นอาหารว่างนะคะ คุณผู้ชม กินแล้วดีนะคะ เพราะเรามีสมุนไพรเยอะค่ะ หน้านี้ต้องกินสมุนไพรเยอะ เยอะหน่อยนะคะ เนี่ยเราก็จะคั่วอย่างเงี้ยนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ให้เกิดให้เป็นเหลืองทองนะคะ มะพร้าวของเราก็จะสวยนะคะ สลับไปสลับมาอย่างนี้นะคะ นะ คะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ เวลาคั่วนี่ก็ ไม่ต้องจับเวลานะคะ ใช้ดู ใช้อะไรคะ ดูวัสดุที่เราทำค่ะ ตอนนี้ไฟเริ่มแรงแล้วนะคะ เราก็ผ่อนไปนิดนึงนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้ดู อันนี้นะคะ ก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ แล้วก็คั่วอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ คุณผู้ชม จนกว่าจะเป็นเหลืองทองนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูมะพร้าวที่คั่วเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จวนได้แล้วล่ะค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูจะได้ไม่เสียเวลา หอมไหมยังคะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ คุณผู้ชม หอมค่ะ หอมไปกับเราด้วยค่ะ นะคะ นี่ค่ะเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ต้องไฟกลางอ่อนๆนะ พอใกล้ได้นี่ต้องอ่อนๆมากเลยนะคะตอนนี้เรามาดูว่า มะพร้าวที่คั่วเสร็จแล้วเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้เดี๋ยวคั่วอีกสักนิดนึงให้เหลือง นี่ค่ะ มะพร้าวที่เราคั่วเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เห็นไหม เหลืองทองสวยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาเนี้ยไปจัดเป็นเมี่ยงคำนะคะ เดี๋ยวพบกันเทปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัด เดี๋ยวที่เหลือนี่เลย เดี๋ยวก็ คั่วให้เสร็จค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวไปพบกันนะคะ ตอนจัดเมี่ยงคำ สวัสดีค่ะ <laughs> ท้ายคลิปสักนิดนะคะ เทปยังเหลือค่ะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เราชอบคนติดตามนะคะ <laughs> ติดตามช่องเราด้วยนะคะ ช่องเรามีขนมหายากมากมายนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ สวัสดีค่ะ มะพร้าวเมี่ยงคำนะคะ กดไลค์แชร์ให้ด้วยนะคะ ชอบคนติดตามนะคะ คุณผู้ชม ช่วยติดตามเราด้วยนะ <laughs> สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ ติดตามนะคะ